บ้านสามช่องเหนือตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 9 ตำบลกะไหล อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา เดิมที่นี่ถูกเรียกว่าชุมชนทับเหนือ แต่ด้วยทำเลที่ตั้งอยู่คลองสามช่อง ซึ่งพาดผ่านเหนือหมู่บ้าน และเป็นการไหลมาบรรจบกันของคลองบางหลาม คลองเชียงใหม่ และคลองตาจอ จึงถูกเรียกขานใหม่ว่า บ้านสามช่องเหนือ ตั้งแต่ปี 2457 อีกทั้งยังเป็นหมู่บ้านชนะการประกวดหมู่บ้านเข้มแข็ง และยังเป็นต้นแบบเรื่องการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ด้วยวิสัยทัศน์ของผู้นำหมู่บ้าน อย่างผู้ใหญ่สุรัตน์สุมารี ที่มองเห็นข้อดีของการมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ เขาและผู้ช่วยจึงร่วมกันออกแบบเส้นทางท่องเที่ยวของชุมชน คิดรูปแบบกิจกรรม เปิดโฮมสเตย์ และชูจุดเด่นเรื่องทรัพยากรที่มีขึ้นมาเป็นจุดขาย แม้ว่าจะเกิดการต่อต้านจากคนในหมู่บ้านในช่วงแรก โดยเฉพาะแนวคิดเรื่องการทำโฮมสเตย์ที่เป็นการเชื้อเชิญให้คนแปลกหน้า เข้ามาพักอาศัยอยู่ในชายคาเดียวกันกับชาวบ้าน แต่ด้วยจุดยืนที่ชัดเจน บวกกับความตั้งใจอันแน่วแน่ของผู้นำชุมชน ที่ต้องการให้การท่องเที่ยวเป็นตัวแก้ปัญหา สร้างรายได้ และพัฒนาหมู่บ้านให้เป็นชุมชนที่ยั่งยืน เมื่อเริ่มดำเนินโครงการมาสักพัก ชาวบ้านเริ่มเข้าใจและให้ความร่วมมือ ประกอบกับได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานรัฐและภาคเอกชน ทั้งองค์ความรู้และค่าใช้จ่ายบางส่วน ทำให้โฮมสเตย์ที่จากเดิมเปิดให้บริการเพียงไม่กี่หลัง ขยับขยายเป็น 13 หลัง และเกิดเป็นกิจกรรมท่องเที่ยวที่น่าสนใจนับสิบ จนสามารถเรียกได้เต็มปากว่า การท่องเที่ยวโดยชุมชนโดยแท้ ซึ่งนอกจากวิถีชุมชนที่แสนจะเรียบง่าย และเงียบสงบแล้ว ชุมชนแห่งนี้ยังอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม อย่างเขาตาปู และถ้ำเพชรปะการัง หรือการได้ล่องเรือชมความสวยงามของอ่าวพังงา ก็น่าสนใจไม่น้อย แต่ถ้าใครไม่อยากล่องเรือออกทะเล บ้านสามช่องเหนือก็มีกิจกรรมสนุกๆมากมาย เช่นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศต่างๆ ตั้งแต่การล่องเรือชมวิวสวยๆของบริเวณนี้ การเรียนรู้การเลี้ยงหอยแครง และลงมือเก็บหอยแครงด้วยตัวเอง การเลี้ยงหอยแมลงภู่ การเลี้ยงหอยนางรม การทำผ้ามัดย้อม หรือแม้แต่การทำกะปิเป็นต้น และถ้าพูดถึงอาหารทะเล ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ไม่ควรพลาด เพราะที่บ้านสามช่องเหนือก็มีเมนูเด็ดเยอะแยะเลย ทั้งแกงกะทิหอยกับยอดเป้ง หอยหลักควายลวกจิ้มน้ำพริกมะพร้าวคั่ว เนื้อปูย่างสมุนไพร หอยนางรมชมไพร ปลากระพงหลงเล ปูนิ่มทอดกระเทียม และขนมเสือคลุก คือถ้าไปเที่ยวที่นี่ก็อยากลองเชิญชวนให้ทุกท่านลองมาชิมกันให้ครบเลยนะคะ นอกจากนี้ที่นี่ก็ยังมีสินค้าพื้นบ้านชื่อดังอย่างผ้ามัดย้อม ผลิตภัณฑ์จากเหงือกปลาหมอ ของที่ระลึกเกี่ยวกับเรือหัวโทง และกะปิ โดยทั้งหมดนี้เป็นลิสต์ของฝากที่ห้ามพลาดซื้อติดไม้ติดมือกลับมาเลยค่ะ ถ้าใครอยากมาเที่ยวที่บ้านสามช่องเหนือ จะมาแบบเช้าเย็นกลับ หรือมานอนพักสักคืนสองคืน ที่นี่ก็มีบริการโฮมสเตย์ให้บริการด้วยนะคะ บ้านสามช่องเหนือ เป็นหมู่บ้านที่มีการบริหารจัดการและพัฒนาโดยการนำของผู้ใหญ่บ้าน และคณะกรรมการหมู่บ้าน ที่รวบรวมภาคีทุกภาคส่วน ทั้งในและนอกพื้นที่ เข้ามาบริหารจัดการพัฒนาหมู่บ้านในมิติต่างๆ เพื่อสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม เป็นการสร้างความเข้มแข็งให้คนในชุมชน ได้เกิดการรวมกลุ่มกันของคนในชุมชนด้วยกันเอง โดยมีหน่วยงานพี่เลี้ยงคือ อพท. สมาคมพัฒนาองค์กรชุมชน ททท. วิทยาลัยชุมชน มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต กรมการท่องเที่ยว สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพังงา ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร จากการสืบค้นข้อมูลทำให้สามารถวิเคราะห์ข้อเสนอแนะเชิงนโยบายได้ดังนี้ 1. สร้างการมีส่วนร่วมในชุมชนให้มากขึ้น ทั้งระดับภายในชุมชน และการมีส่วนร่วมในกิจกรรมร่วมกับนักท่องเที่ยว 2. ฝึกอบรมบุคลากรด้านการท่องเที่ยวในชุมชน โดยค้นหาปัญหาและความต้องการจากผู้ปฏิบัติงาน ร่วมกับการศึกษาสภาพจริงของนักท่องเที่ยว เพื่อนำไปสู่การวางแผนการฝึกอบรมของชุมชน 3. ควรส่งเสริมให้มีการอบรมกับคนในชุมชนในด้านการตลาด เพื่อต่อยอดสินค้าของชุมชนให้ถูกส่งออก และเป็นที่รู้จักของบุคคลภายนอก เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพ และเพิ่มรายได้ให้แก่คนในชุมชน อีกทั้งยังช่วยอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น 4. สนับสนุนและส่งเสริมการเรียนรู้ในการทำสื่อประชาสัมพันธ์แก่คนในชุมชน เนื่องในปัจจุบัน โลกขับเคลื่อนไปด้วยสื่อออนไลน์ ผู้คนหันมาสนใจการท่องเที่ยวเชิงวิถีชีวิตและธรรมชาติมากยิ่งขึ้น การเข้าถึงในจุดนี้ก็จะสามารถช่วยให้ผู้คนรู้จักและเข้าถึงชุมชนได้อย่างแพร่หลาย